mingamer.TV เกมไม่เคยทำร้ายใคร มีแต่คนที่ทำร้ายกันเอง ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาและยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและมาคอมเมนต์ก่อนใคร กดเลยกดเลย สวัสดีทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Bee Island นะครับก็เป็นแนวเกมบริหารการจัดการการสร้างฐานนะครับวันนี้เราก็จะมาเป็นผึ้งนะครับตามชื่อเกมเลยนะแล้วดูหน้าผึ้งดิ <laughs> ดูตะมุตะมิดีนะครับแต่ว่าฐานของเราไม่ใช่รังผึ้งธรรมดานะครับก็จะเป็นรังแบบไฮเทคเลยนะเห็นข้างหลังไหม มีจรวด missile ด้วยครับมีหอเรดาร์ด้วยนะ <laughs> ตัวเกมก็มีภาษาไทยด้วยนะครับแต่ว่าอาจจะแปลกๆนิดนึงนะเหมือนเป็นแบบ Google Translate มานะครับก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับไปเกมใหม่กันเลยครับ แล้วก็เล่นในส่วนของเรื่องราวนะครับ story นะ เฮ้ยมีแบบเป็นการ์ตูนให้อ่านด้วยนะครับ ในฐานะราชินีฉันขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการทำงานอย่างหนัก และขอให้ทุกคนมีความสุขในวันหยุดฮันนีมูน อันนี้ก็คือเหมือนเป็นเสียงผึ้งอะนะ โหมากันเต็มเลยนะครับ ไอ้นี่มันเป็นสวนสนุกนี่หว่าม้าหมุนนะ ฟาบาท หน่วยสอดแนมของเราค้นพบละอองเรนูบนเกาะ มีแตนจำนวนมากด้วย โหเจอแตนนะครับ มาไล่ล่าพวกเขากันเถอะเริ่มสร้างป้อมปราการและรับหอกของคุณ มาแสดงให้พวกเขาเห็นว่าเรามีความสามารถอะไร นี่ก็คือแบบ <laughs> เห็นไหมแบบ Google Translate มาเป๊ะๆเลยนะครับ น่าเป็นแบบมาไล่ล่าพวกมันกันเถอะเราสร้างป้อมปราการแล้วก็เตรียมอาวุธให้พร้อมอะไรอย่างงี้ก็ว่าไปเนอะ นี่แบบยกแปลมาเลยนะครับ มาแล้ว เอาคือเริ่มเลยเหรอเวลานับถอยหลังแล้วนะครับ stop ได้ไหม stop ไม่ได้ด้วยนะครับ อันนี้การก่อสร้าง โหมดการสร้างรังผึ้งนะครับ อ๋อคือแบบเป็นเซลล์ใหม่ขึ้นมานะ จริงๆผมว่าเกมน่าจะมี tutorial ให้นะครับแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้ไปกดนะ แต่เดี๋ยวมางมเอาแล้วกันนะครับน่าจะได้อยู่อ่ะสร้างเป็น แผ่นนี้ขึ้นมาก่อนแล้วนะครับ รังผึ้งอ่ะ วางไว้ ตรงทางด้านขวาบนนะครับอาจจะเป็นจำนวน limit นะ ความจุของ Hive ที่เป็นรังผึ้งก็คือจำนวนแผ่นนะได้500แผ่นนะครับอันนี้ก็ผึ้ง ได้300ตัวนะครับสูงสุด ต่อไปก็ต้องสร้างโรงงานขี้ผึ้งนะครับ เพื่อที่จะทำเป็นแว็กนะ รังผึ้งก็คือแว็กนั่นเองนะครับ แล้วก็ขยายเพิ่มเติมด้วยแล้วกันตรงนี้ ขยายรอบๆไปก่อนเลยแล้วกันถ้างั้น เว็บถัดไปอีก7นาทีนะครับ มันอยู่บนน้ำนี่หว่าเป็นเกาะเนอะ อ๋อนี่ไงเป็นเกาะต่างๆนะครับผึ้งก็จะมา เอาเกสรไปนะ นี่อะไรอ่ะมีผึ้งตกปลาด้วย <laughs> ผึ้งมันดูน่ารักดีเว้ย เกาะนี่เป็นแท่นบูชายัญเลยนะครับ โอ้ยมีภูเขาไฟด้วยแต่ว่าไปไม่ได้อ่ะ ไกลเกิน อ่ะรีบสร้างต่อดีกว่า อันนี้ก็เป็นตัวทำแว็กนะครับ จะใช้ละอองเรนูใช่ไหมทำเป็นแว็กขึ้นมานะครับ อันนี้ก็ราชินีผึ้งนะ นี่มีไข่แล้ว1ฟอง เดี๋ยวเราต้องสร้างเป็น อันนี้ปะโรงเรียนอนุบาลนะครับ ต้องใช้น้ำผึ้งและไข่ สามารถสร้างโดยผึ้งธรรมชาติ โอเค โรงเรียนอนุบาลวางไว้ ไหนดีอะ เดี๋ยวไว้ฝั่งนี้แล้วกันขยายรังเพิ่มครับ ตรงนี้ ทำงานกันเร็วเข้า มาเรียบร้อยครับ โรงเรียนอนุบาล วางไว้ตรงนี้ ศูนย์วิจัย โอ้โหยังใหญ่เลยครับศูนย์วิจัย ศูนย์วิจัยเราสร้างไว้ ฝั่งนี้แล้วกันนะถ้างั้น ขยายฐานก่อน น่าจะใหญ่น่าดูนะตรงนี้ สั่งงานไว้เลยแล้วกันนะครับ พอไหม โอเคได้ประมาณนี้ ศูนย์วิจัย ที่เก็บน้ำหวาน ก็น่าจะพออยู่นะ น้ำหวานคือสีฟ้าๆนะครับ อันนี้คือน้ำผึ้ง สีเหมือนทรายนี่คือละอองเรนูนะครับ อันนี้คือแว็กนะ ที่เก็บขี้ผึ้ง อันนี้ผมจะสร้างเป็นผึ้งงานก่อนแล้วกันนะครับ เรามีผึ้งงานมีผึ้งทหาร แล้วก็ผึ้งผู้สร้าง ผึ้งผู้สร้างเขาบอกว่าเป็นส่วนร่วมในการก่อสร้างและซ่อมแซมอาคาร อ๋อคือแบบเป็นสร้างโดยเฉพาะเลยใช่ไหม เน้นก่อสร้างนะครับ ผึ้งธรรมดาก็คือขุดหาทรัพยากรแล้วก็ สร้างโรงเรียนอนุบาลได้นะครับ อ๋อคือแบบสร้างได้พื้นฐาน เฮ้ยแต่ว่าอีกแค่4 นาทีเองท่านทหารมาก่อนแล้วกันไหม อ่ะขอทหารมาก่อนแล้วกัน เมื่อกี้ไข่เข้าไปแล้วนะครับแป๊บๆเมื่อกี้ มีควันขึ้นด้วย เอาไข่ไปอบ <laughs> กลายเป็นผึ้งทหาร สร้างสัก2ตัวก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โหตัวอย่างเล็กเลย <laughs> มีแบบถือขวดนมด้วยนะครับ กินขวดนมอยู่ มาแล้วครับผึ้งทหาร1ตัว เฮ้ยบินสูงจังไง นี่ตัวนี้ครับทหารนะ ผึ้งทหารมาแล้ว แต่ก็เรายังดูไม่ได้นะครับว่ามีผึ้งประเภทอะไรบ้างนะตอนนี้แบบประเภทละกี่ตัวนะครับ เหมือนมันกดดูไม่ได้อะ อ๋อนี่เร่งเวลา เดี๋ยวสร้างผึ้งก่อสร้างสักตัวหนึ่งแล้วกันแล้วก็ผึ้งงานครับ ผึ้งงานมาเยอะๆหน่อย อ่ะสัก5ตัว ทหาร2ตัว3ตัวจะไหวไหมเนี่ย ขอทหารเพิ่มก่อนดีกว่า <laughs> อ่ะจะเป็นสัก5ตัวนะ5ตัวแล้วกัน แล้วก็ผึ้งก่อสร้าง1ตัว ผึ้งงาน2ตัว แล้วทีนี้ก็ฝึกไข่ไว้เยอะเลยนะครับ เอ๊ะถ้างั้นเราสร้าง โรงนี้เพิ่มไหม จะได้ไวขึ้นนะ ขยายฐานมาก่อน แล้วก็เดี๋ยวสร้างโรงเลี้ยงผึ้งเพิ่มครับ จะได้แบบไวๆนิดนึง แบบ หนึ่งที่ก็คือ1ชนิดไปเลยนะ น่าจะไวดีนะครับ20วิครับศัตรูจะมา มีการเป่าแต่เกิดขึ้นครับศัตรูเป็นยังไง ไหนอะ เอ้ย เอ้า อ๋อ อยู่ศัตรูก็เกิดมาเลยนะ เป็นแตนนะครับ แล้วก็ผึ้งทหารลุมเลย ลุมมันลุมมัน ปืบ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  เอ้า เราตายไปตัวหนึ่งครับ จมน้ำเลย สวย ในจำนวนเข้าว่านะ พวกแตนตัวแสบมารบกวนเราอีกแล้ว คิดว่าถ้าโตแล้วจะทำทุกอย่างได้อย่างนั้นเหรอ ครั้งนี้เราต่อสู้กับแต่เราไม่สามารถผ่อนคลายได้ มาแสดงให้เจ้าลายทางเหล่านี้เห็นว่าเราทำอะไรได้บ้าง โหนี่มีหอกมีอะไรด้วยเนอะดูเท่ดีแฮะ ผมว่าโรงงานวิจัยต้องมาแล้วมั้งถ้างั้น อันนี้เดี๋ยว สร้างเป็นพวกผึ้งงานแล้วกัน อันนี้เป็นผึ้งทหารนะครับ กดไว้จะได้ไม่งง เสียงนี้คือเสียงผึ้งร้องเหรอ <laughs> งีดงีดงีดเนี่ย ศูนย์วิจัย วางนี่เลยแล้วกัน สร้างฐานเร็วพี่น้อง แต่ว่าบางทีก็ไม่เห็นไข่จะฟักเลยนะครับ งั้นแบบกดสูงสุดเลยแล้วกันนะถ้างั้น เน้นผึ้งออกมาก่อนดีกว่า เลี้ยงผึ้งออกมาเร็วเข้า จะได้มีจำนวนประชากรเยอะขึ้นนะครับ จะได้ทำงานได้ไวขึ้นนะ นี่ อ๋อ นี่คือที่วิจัยนะครับ เหมือนเป็นโรงครัวเลย ตรงหน้าคุณคือหน้าต่างการวิจัยนะครับ ซึ่งคุณสามารถเปิด การปรับปรุงและสิ่งปลูกสร้างใหม่สำหรับรังผึ้งได้ อ๋อ นี่มีหอกด้วยแฮะ ฮาวาชา ฮาวาชาคือธนูเหรอ ถึงที่พักอาจจะเป็นที่พักใหม่นะครับ โรงงานน้ำผึ้ง ผมว่าเราเอาหอกก่อนเลยแล้วกันถ้างั้น หอกใช้ สีเหลืองคือลองเรนูใช่ไหมแล้วก็น้ำผึ้งนะ โอเค วิจัยซะ ตรงนี้ว่างๆก็เก็บ น้ำหวานเพิ่มแล้วกัน ใช้น้ำหวานไม่ใช่น้ำผึ้ง เก็บน้ำหวานเพิ่ม น้ำผึ้งคือสีส้มนะครับ เก็บงี้เลยแล้วกันนะ เอ้ยอันนี้คือละอองเรนูนี่ว่ะ เก็บผิดอ่ะ รื้อได้ไหม อ๋อรื้อได้รื้อได้ก็จะหายไปเลยนะครับ ถอดทิ้งน้ำจมไปเลย เราก็วิจัยเสร็จแล้วนะครับ หอกนะ ได้หอกมาใช้แล้ว ต่อไปก็เอาธนูแล้วกันอ่ะลองดูซิ นี่ผึ้งถือหอกแล้วครับ เป็นผึ้งทหารนะ มีอยู่6ตัวนะครับตอนนี้ เกมมันก็ดูเพลินๆดีนะคือภาพมันน่ารักดีนะครับ ผึ้งมันน่าตลกดีอะ <laughs> วิจัยการเตรียมการดีขึ้น ถ้าเราแนะนำการฝึกบินนะฝึกปีก ผึ้งฝ่ายป้องกันจะสามารถสกัดแตนได้เร็วขึ้นอ๋อ อันนี้คือการเล็งนะครับเล็งได้ดีขึ้น 10% บาลิสต้า กองหญ้าแห้ง กองหญ้าแห้งจะทำเป็นหน้าที่หมวกนิรภัยที่ยอดเยี่ยม น่าจะเป็นเกี่ยวกับเพิ่มพลังชีวิตนะประมาณนั้นภาษาไทยอาจจะแปลแปลกๆถึงที่พักคุณสามารถสั่งให้ผึ้งหยุดงานและ บินไปหาที่ได้เลย ยังต้องมาแหละ เดี๋ยวสร้างโรงงานน้ำผึ้งด้วยนะครับ นี่ผึ้งวิจัย <laughs> เหมือนโรงอาหารเลยนะ เสร็จแล้วเหรอไวจัง ถังอลูมิเนียมอุ้ยแต่ว่าต้องการของเยอะแฮะ แต่ก็จะทำให้การเก็บอาหารได้ไวขึ้น 20% เลยนะครับ อ่ะสักหน่อยแล้วกัน ฝั่งนี้ก็เก็บ ลองเรนูไปแล้วกันนะฝั่งนี้ เฮ้ยศัตรูมาครับ แต่เพิ่งเรามีหอกแล้วอย่าไปกลัว มันก็บินไกลเหมือนกันนะเนี่ยกว่าจะถึงเนี่ย อย่างไกลเอ้ยมีซากอะไร <laughs> มีซากกระดูกด้วยฮะ นอนอาบแดดเฉย อุ้ย2ตัวเลยรอบนี้ ไหวไหมเนี่ย โอ้โหล่วงไป1ครับเรา ฆ่ามัน ลงไป2แล้ว เอาเฮ้ยล่วงหมดเลยเหรอ เอาไม่บิน <laughs> บินลงน้ำเฉยเมื่อกี้ เฮ้ยไหวไหมเนี่ย โอ้โหเกือบครับเกือบหมดเราอะ เหลืออยู่3ตัว ผึ้งทหารต้องรีบสร้างแล้วแหละ โอ้โห ตายเกือบหมด อ๋อนี่กดตรงนี้ดูได้นะครับ ผึ้งมีทั้งหมด8ตัวตอนนี้ ผึ้งผู้สร้าง1ตัว ผึ้งทหาร3ตัว อ๋อผึ้งธรรมดาก็คือ8ตัวอ๋อเข้าใจแล้ว แล้วทำไมมันไม่สร้างอ่ะเพื่อน ทำไมไม่ฟักเพิ่มเนาะ อันนี้เหมือนผึ้งรายงานพิเศษมานะครับผึ้งสอดแนม มีข่าวสำคัญจากหน่วยสอดแนมของเรา สังเกตว่าแตนอยู่ร่วมกันกับแมลงปอจากข้อมูลของเรา แมลงปอจะโจมตีอาคารหลักของเราและพ่นสารพิษบางชนิดออกมา โหมีแมลงปอด้วยแฮะ โหนี่ไงป้อมธนู วางหนึ่งดีอะ มีป้อมหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ2ป้อม3เดี๋ยวฝั่งนี้เพิ่มเติมนิดนึงนี่ ขยายไปหน่อย เอาเฮ้ยน้ำผึ้งหมดนี่ว่า ถ้าต้องเปลี่ยนเป็นโรงงานน้ำผึ้งก่อนอ๋อน้ำผึ้งมันหมดนี่เอง มันเลยวิจัยไม่ได้ใช่ไหม เอาแล้วทำไงอ่ะ <laughs> สวยแล้ว ว่ะ อุ้ย อ๋อป้อมเรายิงได้ด้วยนะครับ โอ้อย่างเจ๋ง อ๋อ reload โอเค น่าสนใจ แต่ตอนนี้คือน้ำผึ้งเราหมดนะครับ แล้วมันก็ยกเลิกก็ไม่ได้เอายกเลิกได้โอเค มาทำเป็นน้ำผึ้งก่อน ถึงว่าทำไมไม่ยอมสร้างฐานออกมาเนอะ น้ำผึ้งหมดนี่เองคือตอนแรกเห็นนึกว่ามีไง สีส้มเนี่ย <laughs> ที่แท้มันหมดนะครับ อ่ะสร้างเพิ่ม4ป้อมไปก่อน อีกประมาณ5นาทีนะครับ น่าจะทันนะ ปรับปรุงบานพับ การติดตั้งบานพับใหม่ความเร็ว การเจียจะเพิ่มขึ้น อ๋อผลิตแว็กไวขึ้น 25% นะครับ แต่เดี๋ยวเราสร้างโรงงานน้ำผึ้งก่อน โรงงานน้ำผึ้ง วางไว้ฝั่งนี้แล้วกันนะ มาเร็วเข้ามาสร้างเร็ว วิจัย กล้องก่อนแล้วกันถ้างั้น ถังยังวิจัยไม่ได้นะ ถังขาดน้ำผึ้ง โอเคโรงงานน้ำผึ้งมาครับ วางไว้ ตรงนี้ก็ได้ เรามีผึ้งก่อสร้างอยู่ตัวหนึ่งใช่ไหม ผึ้งผู้สร้าง ดีนะมีไว้อะ ช่วยกันสร้างเร็วเร็วเข้าเร็วเข้า เอ้ยทำไมแว็กออกมาช้าจัง โอเคเสร็จแล้วครับอันนี้ทำน้ำผึ้งได้แล้วนะ แล้วก็เร่งผลิต ผึ้งออกมาก่อนเลย2 นาที ทันไหมเนี่ย โรงงานแว็กก็เดี๋ยวสร้างเพิ่มด้วยแล้วกันนะถ้างั้น2 โรง อ๋อคือไข่1 ฟองคือใช้เต็ม1ช่องเลยนะครับโห ใช้ของเยอะเหมือนกันนะเนี่ย งั้นน้ำผึ้งก็ทำเพิ่มด้วยแล้วกันนะถ้างั้น ขยายช่องเพิ่มช่องหนึ่ง ศัตรูจะมาแล้วนะครับ30 วิ วิจัยบาริสต้า ยังไม่เอาแล้วกันนะเอาถังก่อนดีกว่า ผึ้งจะได้ทำงานไวขึ้นนะครับ15 วิเท่านั้นไอ้ปลาอะไรวะตัวเริ่มเลย ปลาฉลามปะเนี่ย <laughs> มาแล้วครับ ฝูงแตนจะมาฝั่งไหน รอบนี้น่าจะมีแมลงปอมาด้วยนะ เฮ้ยลองเรนูหมดเกลี้ยงเลย เป่าแต่มาทางไหน ผึ้งทหารเราเหลือประมาณ 4-5 ตัวไหมเหลือ5 ตัว เห็นไหมฝั่งนู้นฝั่งนู้น ป้อมยิงไปครับสวย ไอ้ฝั่งนี้ก็มาว่ะ เราบังคับเองแล้วกันถ้างั้น โอ้เติมกระสุนอย่างนานเลย ยิงแทบไม่โดน ยิงยากอะเนี่ย ป้อมหมื่นดีกว่าป้อมนี้มันอุ้ยแมลงปอมา แมงปอมา คิดล่วงไปแล้วนะ ผึ้งเราไปสู้กันไกลเกินน่ะ แมงปอไหม้ไปเลยฮะ โอ้โหไปสู้กันตรงนู้น เฮ้ยมันมากินผึ้งเรานี่หว่าผึ้งงานน่ะ มันมากินผึ้งงานเรานะครับ โอ้ยิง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  แทน2ตัวยิงมัน แม่นๆหน่อยเพื่อนแม่นๆหน่อย ล่วงไปดิ แต่แล้วก็เสียหายหนักเหมือนกันนะเนี่ย เหลือกี่ตัว ผึ้งเหลือ6ตัวนะครับ ผู้สร้างผึ้งมี2ผึ้งทหารเหลือ1ตัว อย่างน้อยเลย ตอนนี้เอาผึ้งออกมาเร็ว ผึ้งทหารลดหน่อยกันแล้วถ้างั้น เน้นผึ้งธรรมดาก่อนตอนนี้ ผึ้งงานจะหมดแล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวไปผึ้งงานก่อนเลยแล้วกัน อ่ะ10ตัวออกมาเร็ว ผึ้งงานจะหมดเพื่อน ถังก็เหลือแค่น้ำผึ้งนะครับ น้ำผึ้งนี้ใช้เยอะมากอะ ใช้ในการ เลี้ยงผึ้งนะครับ ทำแทบไม่ทัน โอเคผึ้งงานแล้วก็กลับมาเยอะแล้วนะครับมี17ตัวนะตอนนี้ อีก3นาทีโหทหารไม่มีเลยอะ แล้วก็วิจัยยังไม่เสร็จเลยนะครับ ตอนนี้ต้องเร่งทำน้ำผึ้งนะ ให้ไวเลยครับตอนนี้ วิจัยซะ แล้วก็ ผึ้งทหารครับ มาเลย ไวๆ <laughs> เดี๋ยวไม่ทันครับ2นาทีครึ่ง อ๋อนี่การผลิตน้ำผึ้งได้ไวขึ้นนะตรงนี้นะครับ แต่เดี๋ยวเราไปเน้นทางทหารก่อนแล้วกันนะไปด้านบนครับไป ผึ้งงานน่าจะพอแล้ว18ตัว2นาที ทันไหมเนี่ย10วิสุดท้ายครับเราได้ผึ้งทหารมา7ตัวนะ ไหวไหมเนี่ย สร้างอีกเร็วเข้า มาแล้วครับ ทหารกองยาแห้งอ่ะไปต่อแล้วกัน นมสด ปริมาณการผลิตผึ้งผู้พิทักษ์ลดลงอุ้ยทหารลดลงตั้ง 50% แฮะ โอ้มาฝั่งนี้ ป้อมขอยิงเองแล้วกันนะ โดนไหมล่ะ โหลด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 เดี๋ยวเข้า โหลดเร็วยิง สวย โหลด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  ยิง ภาพมันน่ารักดีแฮะ เฮ้ยผึ้งลากมานี่ตรงนี้ดิผึ้ง <laughs> ลากไปสักไกลเลย โอ้ยแมลงปออุ้ยบินผ่านงี้เลยเหรอ โหลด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  เฮ้ยโดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่ โอเค ฆ่ามันฆ่ามัน เน้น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 โอเคเรียบร้อยครับ เอ้ยสนุกดีว่ะ <laughs> มันเพลินๆดีเนอะ สนุกดีสนุกดี แต่ก็เดี๋ยวไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับอาจจะเอาไปเล่นในไลฟ์สดนะมันดูเพลินๆดีนะครับภาพน่ารักด้วย ก็ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย